กันค่ะ
ค่ะ
อันนี้ค่อยยังไม่ได้ไปเปลี่ยนอะไรเลยไหน
สวัสดีค่ะแอนสวัสดีค่ะ
ค่อย
ค่อย
ไม่เป็นไรแม่สวดอย่างนี้เลยแม่สวดอย่างนี้เลย
ก็ยังเพิ่งเปลี่ยน
ไม่ใช่ แม่ตกขี้ต้มปานนั้นจะไปชวดอย่างนี้บอก
สวดได้ไม่เป็นไรลุงไม่เคยว่าหรอก
อันนั้นมันหักเลยอัน
เป็นหยัง
ที่บ่อน้ำเสียค่อยแล้วหานมันหักลง
ค่ะลุงก็สวด
อ้าวบอก
อืม
จุดธูปอยู่นะคะ
น้ำเสียอยู่นั่นน่ะ
ที่ลานพระพรหมสีหน้านะคะ ตอนนี้ลุงก็
โอ้โหขึ้นขึ้นบอกจะสวดมนต์ปุ๊บติดเหลือง
ค่ะ สวดมนต์ค่ะ
ติดแล้วบอก
ช่วยกันนะคะ
ดูสิคะ เอฟ ซี ดูโอ้มาแล้วนะคะโอ้โหน้ำขวดมาแล้ว
ค่ะ
ลุงจะลุงจะเอาน้ำมาใส่นะคะนี่พระพรหมนะคะพี่เนมนะคะกดให้แล้วเด้อจ้า
ค่ะเห็นไหมคะลุงก็กำลังจะเอาน้ำนะคะ
น้องแอนพี่กดให้แล้วจ้าพี่สวดแล้วจ้า
ขึ้นนะคะแล้วก็
รอสวดมนต์ด้วยพี่ไหวยุทธสุรินทร์นะคะได้เลยค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ป้าแตนลุงเรียกค่ะ
ค่าน้ำ ค่าน้ำ ค่ะ ดูลุงก่อนนะคะ ตอนนี้ก็
ขึ้นไลฟ์ปุ๊บติดเหลืองปั๊บ เอฟ ซี อย่าลืมนะคะสั่งผลิตภัณฑ์ในนามช่องแอนแฟมิลี่ด้วยนะคะ รีอานะคะนะคะลุ้นให้ลุงได้หนึ่งแสนบาทคืนนี้เลยนะคะเหลืออีกนิดเดียวค่ะนะคะลุงได้แอดแอนได้ด้วยนะคะ
ใครโทรมา
เอฟ ซี นะตอนนี้ก็กำลังลุ้นกันอยู่นะคะแต่วันนี้เลยค่ะมอบเช็ควันนี้และคืนนี้เลยอะ
ฮัลโหล
ค่ะ เราก็มาดูลุงนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะเตรียมสวด
สวัสดีค่ะ
เป็นเช็ค
มนต์นะคะ เห็นไหมคะ
<laughs> แต่ว่ามีโฆษณานานอยู่นะคะขอบคุณมากค่ะนะคะสั่งนามช่องแอนแฟมิลี่ด้วยนะคะ เอฟ ซี เนาะ
จ้าก็ยังไม่สวดค่ะ เพราะว่าจะมาผูกแขนลุงพลก่อนแล้วก็ไม่ไม่ให้พ่อฟื้นมา
ค่ะ
เดี๋ยวสงสัยเราต้องเปลี่ยนเปลี่ยนเสื่อใหม่นะคะเพราะว่า
สวดเพราะว่า เหนื่อยปวดขาเมื่อวานนี้ก็ปวดปวด
เสือเป็นอะไร
ไม่รู้เราได้กลิ่นอะไรค่ะเดี๋ยวเราจะสวดมนต์ไม่ออกนะคะเราต้องเปลี่ยนที่
<chuckles> อืม
อ่ะเปลี่ยนทิศทางหน่อยนะคะเออหายนะคะหายจริงๆ
จ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวนั่งสวดไปสวดมาแล้วมัน
อยู่ใกล้อยู่ค่ะได้ยินค่ะ
เป็นลมนะคะ
เพราะว่าเปิดลำโพง
เลยเปลี่ยนทิศทางนะ
ค่ะ
อ่าอุ้ยดู
วันนะคะ
ตรงนี้
ยัง
วันเกิด
เลยนะองค์พระ
ไม่ได้
ลุงนะคะก็ว่าจะ
ปู่
ยังไม่
พี่ลำเพนสวัสดี
พากันมาผูกแขนลุงนะ
เพราะว่าถวายน้ำอยู่
พี่วรบข้างน้องลุ้นกันดีจังขอให้ได้จ้ะพี่ก็ช่วยสั่งในช่องน้ำน้องด้วยนะคะช่องน้องด้วยสิคะนะคะ
จ้า
นะคะเพราะน้องน่ะก็เหลืออีกสองร้อยกว่าน้องก็จะได้โบนัสด้วยนะคะลุงก็ได้ด้วยนะคะค่ะใครอยากให้ลุงป้าได้ก็รีบสั่งเลยนะคะจ้ะไม่ใช่แค่ลุงได้นะคะ
จ้า จ้า
เอฟ ซี ได้เออเออคนที่เจ้าของช่องได้ด้วยนะคะ
จ้า อันนี้ก็เหนื่อยเพราะว่าจะดู
นะเป็นการเอ่อสร้างบุญ
ดูย่า
สร้างกุศลร่วมกันนะคะ แล้วเราก็ได้ร่วมบุญด้วยกันนะคะ
ค่ะเดี๋ยวก็จะผูกแขนลุงก่อนนะคะเดี๋ยวก็ค่อยไปอ่านไลฟ์นะคะ
เพราะรายได้ที่เราได้นะคะลุงได้แอนได้ นะคะป้าได้นะยูทูบเบอร์ได้ก็คือการ
ไปเปลี่ยนสิ้นนี้ก่อนเด้อ
ต่อชีวิตนะคะแล้วก็เขาเรียกว่าทำบุญนะคะนะคะ
ค่ะ เห็นไหมคะ ตอนนี้ก็
เขาเรียกว่าร่วมบุญกันนะคะเงินรายได้ที่ได้มาแล้วก็เลี้ยงครอบครัวด้วย
สง่างามมากเลยนะคะตอนกลางคืนนะคะเห็นไหม
นะคะ แล้วก็ไปทำบุญส่วนหนึ่งด้วยนะคะนะคะ เป็นกุศลจิตที่ดีนะคะ
จ้ะ
เอฟ ซี ก็ได้บุญด้วยนะคะ มีกี่มีกี่คนน้องแอนที่จะสวดมนต์วันนี้คะเดี๋ยวรอก่อนค่ะ เพราะว่ายังไม่รู้ว่ากี่คนนะคะ
เดี๋ยวเขากลับไปเปลี่ยนสิ้นก่อนเด้อ
เนี่ยสักหน่อยนี่ก็แล้ว
เออบางคนก็กำลังไปเปลี่ยนชุดสีขาวนะคะ
นี่ค่ะแม่บุญถิ่นนะคะ
วันนี้ลุงก็คงจะไม่สวดเยอะนะคะ ก็ประมาณร้อยแปดจบนะมา <laughs> ลุงสวดอะไรวันนี้
ค่ะนี่ค่ะ แม่บุญถิ่นนะคะ
อ่า เห็นหมกแล้วเห็นไหมร้อยแปดจบ
อิติปิโสร้อยแปดนะคะ
ก็โอ้ยอยากผูกแขนเด้ลุงพล ผูกแขน
อ่าลุงพล
ไปนั่งลงตรงนี้ละมาผูกด้วยกันเด้อ
อ่าแม่คำใสก็จะผูกแขนลุงนะคะ อ่ามาเด้อมาเด้อมาเด้อ
จ้านี่ก็ใกล้ๆแล้วค่ะ
อ่าทุกคนนะคะ เดี๋ยวขอคลิปนี้ค่ะ ขอคลิปนี้ด้วยค่ะ
ค่ะให้ป้าคำใสพูดให้เด้อ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ก็เอาแขน
แม่แม่อย่าเพิ่งผูกนะคะแม่หนูขอด้วย
เอาขออะไร
ขอขอด้วยค่ะ
อ่า
อืม
นี่นี่เอาเอามาตรงนี้ก็ได้เอา
แม่แม่เชือกมาแม่เชือกมา
โอ้ยเสื้อค่อยเอามาจากคุณเลย
เอา อ่างั้นจับมือแม่
อ้าวสาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
อืม
ขอให้ลุงพลผ่านพ้นเคราะห์เข็นเวรเวรหายกาขอให้ผ่านด้วยดี ขอให้ไปลื่นไหลผ่านสิ่ง สิ่งที่เลวร้ายก็ขอให้ผ่านพ้นไปนับตั้งแต่วันนี้ก้าวข้ามขอให้มีความสุขความเจริญ สบายอกสบายใจ มีแต่ความขอให้แข็งแรงและอายุมั่นขวัญยืนไปทางไหนขอให้มีแต่คนรักรักรักเทิดทูนบูชา ผ่านสิ่งที่เลวร้ายไปด้วยดีด้วยเถินขอให้เจ้าแข็งปานฟ้ากล้าปานตะวัน
อ๋อพี่แว่นเหรออาจารย์วิษณุวงศ์
สาธุ
สาธุค่ะ สาธุนะคะ
มีอาจจะพูด
ขอให้ลุงสุขภาพแข็งแรง
โอ้ยลุกได้บ่ยาย
นะคะ
ฮะ
ไป
ค่ะแม่คำใสก็มาผูกข้อมือให้กับลุงนะคะ
ดีหายกว่านี้หายกว่า
จ้ะ
อวยพรจนสิบครั้งแล้วล่ะ
นี้ดีกว่าเฮาดีกว่าเฮาเด้
จ้ะไม่เป็นไรค่ะยิ่งอวยพร
มีแต่สิ่ง
อ
ยิ่งดีค่ะ
ดีๆก้าวข้าม
อ่า ต่อจากนี้ก็เฮา
นะคะเอสแอนก็
ก็
ได้ชีวิตเจ้าน่ะ
จับ
ก้าวหน้า
รุ่งเรืองเด้
เส้นได้เรียบร้อยนะ
อทุกคนเอ้ย
นะคะ
คะ กับแม่คำใสเรียบร้อยแล้วนะคะ
เฮาเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต
จ้ะ
ก็เท่ากับว่าเรา
เคาะเข็นก็เฮิม ออกไป
เคราะห์เข็นเว้น
ได้อวยพร
ไกล
หายตกลงมือ
ให้ลุง
ๆมาเลยม่านมา
นี่
จ้ะ
เบรกเฮิมออกไปไกลๆเด้อเฮิมได้สิ่งดีๆเด้อเฮาเจริญรุ่งเรืองไปภาคหน้าเด้อ
หลุดพ้นวันนี้วันนี้เป็นต้นไปมีแต่โชคแต่ลาภ
ถูกต้อง
ขอบคุณหลายๆเฮาได้ที่ได้เฮาพึ่งพาอาศัยตลอดมานี่ก็ผลือก็ไม่ได้เฮอเด้อเฮาเจ้าเจริญรุ่งเรืองไปภาคหน้าหมดทั้งครอบครัวน่ะหมดทุกข์หมดเคราะห์เสสาธุ
ขอให้ได้เป็น บุญเนาะ บุญที่ ลุงพลทำมาขอให้
อ่าสาธุนะคะ สาธุนะคะสาวป่านก็ผูกข้อมือให้กับลุง
เป็นคู่ขวัญบ้านกกอกนะคะ
นะคะต่อไปก็แม่บุญทินนะคะจ้ะ
ขอให้
เออลุงได้แต่ผล
อืม
วิทย์คุกวิทย์ตารางวิทย์เคราะห์วิทย์เข็นวิทย์
ค่าได้แต่ผลผ่านพ้นไปนะคะ
ค่ะ
กรรมวิทย์เวรสิ่งที่เลวร้ายขอให้หล่นออกจาก
สิ่งที่จะเห็นที่มาไม่เคยเห็นก็ขอให้
ชัยพล วิภา ณ
อืม
วันนี้
สาธุค่ะ ค่ะ
ครับ สวัสดีครับอาจารย์
เอากราบ
พี่เบนมะพร้าวน้ำหอม
ครับ
พระปู่
นะคะ
กราบปู่ด้วย
ครับผม ครับ
แข็งแรง
วันนี้ ครับขอโทษด้วยนะวันนี้ไม่ได้ไม่ได้รับโทรศัพท์พอดีผมทำธุระอยู่
คุณก็คุยกับอาจารย์วิษณุนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะแม่ถิ่นก็ผูกผมให้ลุงแล้วนะคะ
มีความสุขเช่นกันครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ ครับ
ขอบคุณนะคะ
เหมือนพระอาทิตย์ไทยพันปี
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบ
ครับ
ได้
ลงเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากสวัสดีค่ะ